รีวิวดาวเรืองซิ
นี่
ดาวเรืองกับไอ้ดาวเรืองกับปุยมุ้ยซิมารีวิวซิ นี่นะครับการรีวิวจากอเล็กซานเดอร์
นี่ครับ ปุยมุ้ยสวยเกินคาดหวัง
หวานเกินใจ
นี่ครับปุยมุ้ยนี่แม่เขาดาวเรือง
ไรตัวข้างหน้านั่นล่ะ แม่ของเขาดาวเรือง
นี่ครับสวยงามเอาลูกมา
อันนี้ถ่ายเทียบกับคนไปเลย
นี่ครับนี่เอาลูกกินนี่
พอจะสู้อเมริกาแอฟริกาได้ไหม
นี่ดูนี่ดูดิครับ
โอ้โห
นี่ดูลูกเขาครับสวยงามแค่ไหน
ตัวเท่าคน
นี่
พอจะแพ้บ้านนอกมันพอจะสู้ได้ไหมในสายตาป้าว่าถ้าเราไปสนามอีกครั้งหนึ่งอะ
โอ้สบาย ดูดิครับขอให้มีอาหารกินเถอะนี่
อาหารหลักนี่ก็เป็นอะไร
ปุยมุ้ย กระถินนี่ครับนี่กินอยู่นี่ครับ
อาหารเสริมล่ะ
อาหารเสริมก็กล้วยครับ
มะพร้าวไหม
มะพร้าวกล้วย
จาวอ่ะ
ดาวมะพร้าวครับนี่
เราได้มาเสียตังค์ไหม
ไม่ได้ต้องเสียครับเอาตามชาวบ้านนี่เขาขายมะพร้าวเราก็ไปขอเขา
เพราะฉะนั้นฟาร์มเราเน้นไปทาง ต้นทุนศูนย์
ครับผมไปขอกากเต้าหู้ขอกากมะพร้าวกระถินเราก็เก็บตามข้างทาง
สภาพก็เลยเป็นอย่างเงี้ย
หญ้าเยอะเราก็เก็บ
แล้วดูแล้วมัน จะมันเชื่องมากนะ
มา ครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ลูกเขาครับนี่เจ้าปุยมุ้ย
เจ้าปุยมุย
อ้วนครับ
วันปุลุด ไรเนี่ยเจ้าเหยินนะ
เดี๋ยวเหยินนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับลูก8 ตัวครับ
รอบที่แล้วคลอดมา5 ตัว
ครับนี่เที่ยวนี้ 8แน่
ดี ไส้ไม่แตกตายออกมา
ดูท้องนี่ครับดูก็รู้ครับว่าจะเยอะไม่เยอะก็ดูที่ท้องกันแล้วกัน แบกกระเป๋าข้างสองข้างเลยครับนู่น
มันจะระเบิดออกมาไหม
ไม่รู้แล้วครับมีกระเป๋าข้างสองข้างอ่ะปกติเขามีกระเป๋าข้างเดียวแพ้มีท้อง
ส่วนนี้เจ้าอ่างเปากับไอหวาน
นี่อ่างเปาน้อยครับนี่อ่างเปาใหญ่ อ่างเปาน้อยอยู่ไหนอ่างเปาน้อย
อ่างเปาน้อยไปวิ่งเล่นอยู่
นี่ครับอันนี้อะไรนี่อันนี้มะพร้าวห้าวครับ
ไอเด็กชายมะพร้าว
มะพร้าวห้าวครับนี่
ทำไมดาวเด่นมันชอบนอนตรงนั้นน่ะ
ก็มันมีไอ้ดินตรงนี้ไงดินเนี่ย
มันชอบมากเลยนะ
ดินปุยๆอย่าทำน้องอย่า
โอ้โหมันชน
ทำน้อง ดาวเรืองเดี๋ยวบาดเจ็บกันอีก
นี่ไงซัดก็ให้ซัดก็ให้ เอาแล้วแล้ว
อย่าทำน้อง
แก๊งเด็กอ้วนไล่ซัดกันแล้ว
เดี๋ยวก็บาดเจ็บ อย่าทำน้อง โอ้มีการไปแบ้เขาอีก
มันเพิ่งจะ2 เดือนมันไปแว่ใส่เขาแล้ว เอาแล้ว
จีบไงจีบไงหาจีบสาว นี่เถาทองมีครับนี่เถาทองสวยงาม
นี่ ไอ้เท้าทอง
ไก่เจ้าครับนี่
ไก่เจ้า
เถาทอง
เจ้ามหาสมุทร
ไก่เจ้าครับไก่เจ้ามีทั้งหมด3 สีครับ
แล้วดูมันเชื่องไม่เชื่องล่ะ
มีเหลืองหางขาว
เนี่ยป้าไปอยู่ตรงไหนมันก็ตามไปนอนทุกที่เลย
แล้วก็ดำ แล้วก็เทาทอง
ทำไมมันตามไปป้าไปนอนอ่ะ
ตรงนี้มันมีแสงแดดครับนี่แล้วก็นอนแผ่นมครับเพราะว่าต้องการเอานมใส่แดดนี่ครับ
อารมณ์ใส่แดดนี่มีอะไรวิตามินไหม
นี่ครับ ครับเพื่อให้นมมีโดนแสงแดด
ไหนเชื่องไหม
นี่ครับนี่นมโดนแสงแดดนี่ครับดูครับนี่
เชื่องมาก ไม่หนีไปไหนเลย
นี่ครับนอนใส่นมให้แดดมันเผาผลาญนมแต่ว่านี่หัวจุกนี่เป็นเลือดแล้วครับแสดงว่าโดนลูกดูด
ลูกกินแรงเกินไป
หัวจุกมีเลือดด้วยใช่ไหมลูกมีหัวจุกด้วยเหรอ นะนี่ดาวเด่นแม่ของมะพร้าวครับ
แม่เด็กชายมะพร้าว
มะพร้าวห้าวแต่ว่านี่กำลังจะตั้งท้องแล้วนะครับเนี่ย
ตัวแม่งโคตรใหญ่เลย สำหรับว่าคนที่ถามว่าตัวใหญ่แค่ไหน
นี่ตั้งท้องแล้วนะเนี่ย
ก็ใหญ่เท่าคนน่ะ
จับจองได้ครับเนี่ย
ป๋าเดินไปเทียบกับแพรวาได้ปะจะได้รู้ว่าสัดส่วนแพรวาเป็นไงนั่นไงยืนอยู่นั่นน่ะ
โน่นใหญ่ครับ
เป็นไงตัวใหญ่ไหมแพรวา
ใหญ่มากครับ
โห อันนี้ถามจากผู้เลี้ยงจริงเลยเป็นไง
กระเป๋าข้าง นี่ครับนี่
โห
กระเป๋าข้างนี่แบนออกมาเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรกำลังจะบินมีปีกนั่นน่ะนี่มีปีก
มันตัวใหญ่มาก
นี่ครับ เรียกว่ามีปีกสองข้างเตรียม
ก็คือคนเนี่ยดูตัวเล็กไปเลยอ่ะ
จะบินนะครับเนี่ย
โอ้
เกาะปีกสองข้างได้เลยเตรียมบินได้เลยครับ
ตัวแม่งใหญ่มากเลยอ่ะ
อย่าทำน้องเขาอย่าทำ นี่ครับมีปีกสองข้างด้วย
โห มันจะโตกว่านี้อีกไหม
ไม่นานก็จะบินได้ครับเพราะว่ามีปีกแล้ว อย่าทำน้องลูก
โหแม่งตัวใหญ่มากเลย
ปกติเขามีสายพันธุ์แบบมีปีกกับไม่มีปีกอันนี้สายพันธุ์ไม่มีปีกครับอันนี้สายพันธุ์ของแพรวานี่เป็นสายพันธุ์มีปีกครับ
ไม่เน้นสวย <laughs> เน้นอ้วน
ปีกสองข้างพร้อมที่จะบิน
นี่ดาวเด่น
พร้อมที่จะกางปีกบิน
สัดส่วนทวดทรง
ดาวเด่นนี่ก็ท้องแล้วนะครับใครจะสั่งจองได้นี่มาลูกมา สั่งจองกับดาวเด่นได้ครับนี่ ลูกประมาณ2ตัวครับ
เอาสีไหนบอกได้ดาวเด่นคลอดออกมาตามตำราเลย
เพราะว่าเรามีสีขีดให้อยู่แล้วครับนี่
ใช่
มีสีม่วงด้วย
อยากจะได้แบบไหนบอกเลยแต่ดาวเด่นคลอดให้ตามตำรา
เราจะขีดสีมันก็สีลูกไก่อะครับลูกไก่เราก็ขีดสีได้ นี่เราก็ขีดสีได้เหมือนกันนี่ท้องกี่เดือนแล้วครับเนี่ย2
ตัวใหญ่มากเลย
หรือ 3
เดือนกว่าเอง
เดือนกว่าเหรอนี่ครับเดือนกว่าครับเนี่ยเดี๋ยวใกล้แล้วใกล้แล้ว นับไปได้เลยครับอีก5 เดือนเอาอย่าทำกัน
โอ้โหกระเด็นกระเด็น เฮ้ย
อย่าทำกัน นับไปได้เลยอีก 5เดือน
แบ่ง มาหือมามาก
5 เดือนท้องอีก5 เดือนคลอดแน่ๆดาวเด่นเนี่ย
โอ้ย